สวัสดีค่ะป้าลองนะคะ บ้านสวนรุ่งเรืองค่ะ วันนี้ป้าก็จะมาทำ แปลงปุ๋ยหมัก ให้กลายเป็นแปลงผักนะคะ ไปทำยังไงไปดูกันเลย ก่อนหน้านี้ป้าได้ทำเอาใบไม้นะคะ ใบไม้แบบนี้เลยเดี๋ยวป้าจะให้ดูนะคะ ใบไม้แบบนี้เลยนะคะ เอามากองไว้หนึ่งที่ต่ำเอากองไว้หนึ่งที่ต่ำเอามาเยอะๆเลยค่ะ ป้าก็เอามาเยอะพอสมควรนะคะ ป้าก็จะเอามาทำนี่ หมักเป็นปุ๋ยแล้ว ป้าก็จะทำแปลงปุ๋ยหมักโดยที่เราไม่ต้องไปยกแปลงใหม่เลยค่ะ นี่ก็คือแปลงใบไม้ของป้านะคะ ตอนทำป้าทำแบบเอาใบไม้มา กองแบบนี้เลยค่ะ คาดว่าตรงนี้จะเป็นแปลงปุ๋ยหมักตอนแรกจะไม่คิดว่าเป็นแปลงผักหรอกนะคะ พอเห็นแปลงพอดีพอดีนะคะ เห็นแปลงกำลังดีกำลังเหมาะป้าก็เลยจะมาจัดเป็นแปลงผักค่ะ ก็คือพอดีตรงไหนรู้ไหมคะ ป้าก็จะทำเป็นรูปนี้เลย ตรงนี้เป็นที่ว่างพอดีสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ สี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆแบบนี้ ป้าก็จะเอาได้มาเมื่อไหร่ป้าก็มาเท มาเท เท เท เทนะคะ ไปใบไม้น่ะ ป้าก็มาเทจนได้สูงสูงพอสมควรแล้วป้าก็เอาขี้วัวราดลงไป1กระสอบ พอแล้วป้าก็เอามาเทอีก เอาใบไม้มาเทอีก ได้มาเยอะๆป้าก็มาเทอีก เพราะว่าเด็กเขาเก็บมาให้เรื่อยๆป้าก็มาเทอีก สูงพอสมควรแล้วพอดีป้าก็เอา ขี้วัวมาเททับอีกแล้วป้าก็เอากากน้ำตาลราดรดลงไปกะว่าจะมาเอาดินนั่นแหละไปปลูกต้นไม้พอดีพอดีเลยป้าก็เห็นว่าเออแปลงนี้เหมาะที่จะปลูกผักกินนะอะไรอย่างงี้ป้าก็เลยนำกระเบื้องมาค่ะมาขุดแบบนี้ ขุดแบบนี้ ให้ในนี้เป็นกรอบเป็นกรอบของแปลงนะคะ ป้าก็มีแผนจะทำแปลงปุ๋ยหมัก แปลงผักจากแปลงปุ๋ยหมักมากลายเป็นแปลงผักทำได้นะคะ เพื่อนๆไปทดลองทำดูนะ ไปทดลองทำดูที่ว่าการที่เราจะลงมือปลูกผักกินเองน่ะไม่ยากเลยค่ะ เราก็ไม่ต้องไปดายหญ้าอะไรเยอะ เราก็ดายแล้วเราก็มาลงไว้บนแปลง แล้วเราก็มาเอาคาดหรือเอาอะไรก็ได้ค่ะ มากวาดหญ้าออก แล้วเราก็เอาหญ้านี้ มากลบไว้ทางนี้อีกทีหนึ่งเห็นไหมคะป้าก็โยนมาบ้างแล้วเนาะ แล้วก็เราก็เอาไม้กวาดมาเกลี่ยๆให้เสมอ เสร็จแล้วเราก็มาหว่านผักก่อนตรงนี้ พอหว่านผักเสร็จ เราก็เอามีกระเบื้องอีกเราก็มากั้นตรงนี้ นะคะ มากั้นตรงนี้นี่ตรงนี้ มากั้นให้เป็นแปลงเป็นกรอบที่น่าดูให้น่าสวยงามแล้วมีดอกไม้เราก็เอามาปลูกให้ดูสวยงามปลูกปนไปกับผักนั่นแหละค่ะดอกไม้ก็คือดอกดาวเรืองก็ได้ดอก บานชื่นก็ได้ดอกดาวกระจายก็ได้ พวกนี้นะคะเขาจะทำให้ล่อแมลงตัวดีมาช่วยผสมเกสรผักของเราผัก ไม่รู้ละเราจะปลูกผักอะไรเราทานผักอะไรเราก็ปลูกผักอันนั้นแหละนะคะ เพราะว่า เราปกติเราก็ชอบทานผักกวางตุ้งผักบุ้งผักอะไรเราก็ทำปลูกได้ในแปลงของเราที่เรากำลังเตรียมนี่นะคะ ป้าก็จะมาแนะนำให้ทำประมาณนี้นะคะ เพราะว่าป้าชอบปลูกผักทานเอง เวลาเราปลูกผักทานเอง ผักก็จะกรอบหวานอร่อย ลองไปนำไปทำดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมป้าลองจนจบขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ